ปั๊บ ครับครับสวัสดีครับพี่น้องครับมานี่มื้อนี้มาพ้อกับ สำหรับคลิปนี้อีกคลิปหนึ่งครับผม ผมมีโอกาสได้ผ่านมาจากจังหวัด มหาสารคามตำบลท่าตูมครับผมเนาะ อาจสิไปทาง อำเภอวาปีปทุม มาประสบกับ อาจารย์เครื่องเสียงครับผมเพิ่นซึ่งเพิ่น กำลังลงเครื่องเสียงกำลังสิตั้งเวที นะครับถือว่า แนมเบิ่งแล้วก็บ่เป็นก็บ่ชุดใหญ่ ก็บ่ชุดน้อยนะครับชุดปานกลางๆ พองามนะครับเนาะ เพิ่นกำลังสิลงพอดี พาพี่พาน้องมาเบิ่งครับ เครื่องเสียงชุดนี้ครับผมเนาะ อีกเทื่อหนึ่งเนาะครับกับคลิปนี้พี่น้อง บ่มากมายบ่หลายเรื่องครับผม เพิ่นก็ได้ สำหรับรถ ใส่เครื่องเสียงของเพิ่นมากอะ เป็นรถ ธรรมดาครับผมเป็นรถ นี่ครับคันหนึ่งเนาะ บ่จำเป็นต้องได้ใส่รถ หกล้ออิหยังมากมายครับผมทาง แคบๆเพิ่นก็ พอที่สิมาได้ ขณะนี้เพิ่นกำลังตั้ง สำหรับตู้เบสนะครับตู้เบส เรียบร้อยนะครับนี่คือข้าง ด้านขวาของเวทีครับผมพี่น้อง ด้านขวาของเวที กับ ตั้งตู้เบสเสร็จเรียบร้อย สำหรับเสียงกลางพี่น้องเพิ่นยังบ่ทันเอาขึ้นเนาะ ยังค้างอยู่เทิงเวทีพี่น้องยังค้างเทิงเวที ซึ่งเป็นเสียงกลางที่ ผู้ทำรายการนี่เป็นยกเบิ่งแล้วครับพี่น้อง หนัก บักแฮงเลย หนักบักแฮงพี่น้อง กะว่า อันยกสิยกบ่ขึ้นเนาะพี่น้อง อันนั้น เอาเบิ่งรถพี่น้องเบิ่งรถ เอาเบิ่งวัยรุ่นเพิ่นก็ยังยกยากเนาะพี่น้อง ยกยากใส่กำลังพอสมควร จังผู้จะทำนี่ผู้ถ่ายทำนี่ยกบ่ขึ้นแท้ๆครับ เสียงกลางเนาะพี่น้องเนาะ ซึ่งเป็นสูตรที่ บ่เคยเห็นมาก่อนครับสูตรนี้เนาะ สูตรนี้บ่เคยเห็นมาก่อนขณะนี้เพิ่นกำลัง จัดอันดับเอาตู้ เสียงกลางขึ้นมาเรียงกันเพิ่นสิ ขึ้นเสียงกลางอีกเทื่อหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นใส่ตู้เบส
นั่นแหละครับสูตรอยู่หน้าตู้
ครับข้างละ
สูตรตู้เบียร์อยู่หน้า
4 หน่วยครับผม
ตะแกรงหน้าตู้แล้วครับสูตรตู้เบียร์
ใส่ปากเท่าไรครับเสียง
ไหนครับ
เบียดครับ ปากเพิ่นใส่ปาก18ครับผม ปาก18ครับเบส ก็คงสิมีใบละ ดอกเนาะครับเนาะ
แม่นครับ1 คูณ 1ครับ
ครับ1คูณ1เนาะครับเนาะดอกเดียวพี่น้อง ตู้เบส อันนี้เสียงกลางเบิ่งใกล้ๆอีกเพียงพี่น้องเพิ่นยังบ่ทันเอาขึ้น เบิ่งด้านหลังของเสียงกลางพี่น้อง นี่คือด้านหลัง ด้านข้างนะครับ ซึ่งเป็น ขอถามเนี่ยครับอาจารย์เครื่องเสียงครับอันสำหรับตู้เบสอันนี้เขาเอิ้นว่าสูตรอิหยังครับ
สูตร 2K ครับ
เสียงกลางครับ
เสียงกลางเป็น ไล่เล่ครับ
ครับผม
ไล่เล่
เพิ่นอาจารย์เครื่องเสียง
ครับผม
ได้ชี้แจงให้ พี่น้องได้ฟังนะครับผมอันนั้น ซึ่งเป็นสูตรที่ ผู้ไทยทำนี่บ่ทันเห็นจักเทื่อดอกหว่าอันนี้ก็ได้ พาพี่น้องไปเบิ่งกับขยายอีกพี่น้อง กับ power ของเพิ่น
น้อยๆครับ กลับไปเบิ่งเลยครับ
อาจารย์เอาไว้ข้างล่างเลยบ่ครับ
แม่นครับผมเอาไว้ข้างล่าง
อันนี้เพิ่นวางไว้ ข้างล่างหมายความว่าเพิ่นวางไว้ใต้เวทีนะครับนี่เนาะ เป็น power ใส่ power 3ตัวนี่บ่ครับอาจารย์
4ตัวครับผม
4ตัวโอ้
2ช่อง2ตัว4ช่อง4ตัว 2ตัวครับ
ครับ ท่านนี่ตัวล่างเลยอาจารย์ใส่สำหรับขับอีหยังครับนี่
หน้าขาวนั่นครับเบียดครับ
โอ้
น้อย
นาขาวนี่บ่ครับครับเบียด
ๆแม่นครับครับเบียดตัวน้อยๆนะครับ
ตัวน้อยๆครับเบียดน้องพี่น้องเนาะเนี่ยยี่ห้อพี่น้องเนาะ พาพี่น้องมาเบิ่งครับ เป็นขับเบียด เพิ่นใส่ของแท้เนาะพี่น้องเนาะ
สองเหมือนเดิมแหละ
สำหรับเพิ่นที่ใส่ครับเสียงแหลมครับผม
ไปตั้งก้อนเนี่ย
สำหรับเพิ่นนี่เพิ่นสิใส่ ตัวนี้เพิ่นสิใส่ครับเบียดครับผมนี่ ตัวข้างบน นะครับ กับตัวข้างล่าง นะครับ ซึ่งเป็นยี่ห้อเดียวกันครับผม อาจารย์ครับตัวที่ขับเบียดนี่เพราะเมื่อตัวนี้เขาเอิ้นยี่ห้อเอียงครับนี่
TDK ครับ
ครับ TDK นะครับน้องพี่น้อง TDK ซึ่งเป็น
Power
อาจารย์ขยายเสียงกำลังใส่กันหลายอยู่ในขณะนี้พี่น้อง ข้างบนนี่กับข้างล่างเป็นยี่ห้อเดียวกันครับอาจารย์
แมนครับผม ของ Audio Jockey ครับ
ครับของ Audio Jockey ครับผมนี่ ตัวข้างบนครับแหลมบ่ครับอาจารย์
มอนิเตอร์ครับ
วันนี้ครับครับมอนิเตอร์อีก
ครับตัวหนึ่งเครื่องขับแหลมแต่ว่าใส่ตัวได้ก็ได้ครับ
กำลัง ขับท่อๆกันเป็นบ่ครับ
แม่นครับพอกันครับ800 วัตต์
ครับนี่เนาะครับตัวบน กับตัวล่างนะครับเป็นยี่ห้อเดียวกัน สำหรับครับ แหลมครับ กลางใส่ตัวใดก็ได้นะครับเนาะเพิ่นว่า พาพี่น้องมาเบิ่งครับ power ของเพิ่น สำหรับตัวเบสเพิ่นก็ใส่ แบบเสียบสายนะครับแบบเสียบสาย กำลังขึ้นเสียงกลางครับ กลางข้างละ4ใบเพิ่นกำลังสิ ใส่รอก ลากขึ้นครับพี่น้องกำลังชักรอก ดูพาพี่น้องไปเบิ่งชมหน้าระหว่าง ตู้เบสกับตู้เสียงกลางพี่น้อง งามงามพี่น้องงามเพิ่นกำลังสิขึ้นอยู่นี่คือด้าน ซ้ายของเวที กำลังสิขึ้นครับผม อาจารย์เครื่องเสียงอยู่บ้านใดก็ครับ
บ้านหันครับผม
บ้านหันครับผมบ้านหัน บ้านหันตำบล
เขาครับผม
ตำบลเขาอำเภอเมือง
ครับผม
จังหวัดมหาสารคาม เบอร์โทรครับ
082 ครับ 308 2700 ครับผม
อีกขออีกทีนึงครับ
082 308 2700 ครับ
ครับผมนี่คือ เบอร์โทรของอาจารย์เครื่องเสียงชุดนี้ครับผม พาพี่น้องมาทำความรู้จักกับ เครื่องเสียงชุดนี้เนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นกำลังจะขึ้นแล้วเรียกว่าพี่น้องบัดนี้ก็ พี่น้องก็อย่าลืมกันพี่น้องเบิ่ง แล้วก็อย่าลืม กดกระดิ่งครับผม กดติดตาม กด Subscribe กดแชร์ครับให้ ทั้ง ช่องของไมเคิล ลีครับผม